โอ้เฮ็ดหยังกินมามื้อนี้
FC มื้อนี้แม่หน่องนำเสนอ แกงผักขี้เหล็ก ใส่ภาพยนตร์โค <laughs> ใส่หนังไอ้งัวเด้อค่ะพี่น้อง
อืม
เข้ากันเด้ อุปกรณ์เด้อวัสดุอุปกรณ์เนาะกะสิมีนี่พริกแม่หน่องก็ไปเก็บมาจากในสวนตะไคร้กับอยู่สวนเฮาเนาะอันนี้เฮาก็สิตำหอมแห้งกระเทียมแห้งแล้วก็หั่นหอมอันนี้ใส่น้ำเด้อค่ะพี่น้องเนี่ย แล้วก็มีบักแข้งผักอีตู แล้วก็ผักชีลาวแล้วก็หมู่บ้านนี่เด้ที่แม่น้องไปซื้อมาผักขี้เหล็กแม่น้องสิแกง ผักขี้เหล็กอยู่ไสเนาะ เดี๋ยวแม่น้องสิ เฮ็ดให้เบิ่งเด้อ เดี๋ยวพา ดูวิธีการแกงผักขี้เหล็กผู้ใดอยากได้เคล็ดลับดีๆแซ่บๆแม่น้องสิบอกเลยว่าเฮาบ่ต้องแพงเครื่อง เฮาบ่ต้องแพงเครื่อง เฮาบ่ต้องแพงเครื่องเลยเด้อค่ะก็คือ เฮาใส่ทุกอย่างให้มันหอมเนาะอันนี้ก็คือเฮาใส่ลงไปได้เลยเด้อค่ะนี่ใส่ลงไปได้เลยนะคะ ใส่ลงไปก่อนเลย อันนี้ก็ตำกระเทียมกับพริกก็ใส่ลงไปได้เลยเหมือนกันค่ะใส่ลงไปก่อนเลยนี่ค่ะ พี่หมูขอใบมะกรูดด้วยนะ บัดที่นี่เฮากับสิปรุงรสก่อนเด้อพี่น้องเด้อชูรส เอาใส่ชูรสเด้อพี่น้องเด้อ ชูรสแล้วก็เอารสดีใส่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ชูรสรสดีสิ่งที่ขาดไม่ได้คือน้ำปลาร้านะคะ
มักคักเนาะแม่ปลาแด้แม่
โอ้ยแม่ขาดบ่ได้เนาะ
เอ้ย
ลูกอีสาน
<laughs>
มื้อใดบ่ได้กินปลาแดกนอนบ่หลับเลย
ว่าแม่นจะได้เฮ็ดขายเองติแม่
มื้อใดที่อันบัดนี้ เนี่ยพอมันเริ่มสิเดือดแล้วค่ะพี่น้องนี่เดี๋ยวให้มันเดือดเราแม่น้องก็สิเอาอัน หนังภาพยนตร์โคลงใส่เลยเด้อค่ะนี่เนี่ยเดือดแล้ว ต้องให้มันน้ำเดือดก่อนถึงเราใส่นะคะอันนี้ก็คือเดือดแล้วได้นี่เดี๋ยวแม่น้องเทลงไปเลยนะ นี่ เนี่ย
ได้มาจากตลาดหนองว่านเนาะ
ที่ว่าเข้าไปตลาดหมู่บ้านนี่ค่ะลูกนี่ปล่อยให้มันเดือดสักพักหนึ่งนะคะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวนี่พอมันเดือดแล้วนี่เดี๋ยวแม่น้องสิจังสิเอา ผักขี้เหล็กจังสิเอาผักจางอื่นใส่ เนี่ยตอนนี้ปล่อยให้มันเดือดไปก่อนนะคะทุกคนนี่ อีกมาทายเพิ่นเบิ่งแนะนำเดือดผ่านๆเลยนี่ ปล่อยให้เดือดไปก่อนเลยเดือดสักพักหนึ่งนะคะอันนี้ก็คือเราปรุงรสไปด้วย รสดีนิดนึงชูรสนิดนึง แล้วก็น้ำปลาร้านะคะทุกคนเนี่ยใส่เข้าไปแล้วนี่เดือดแล้ว พอเดือดแล้วเด้อพี่น้องนี่ พอ เราใส่หนังงัวลงไปพร้อมได้นี่ค่ะเดือดแล้ววันที่นี่เข้ากับติดตามด้วย ผักขี้เหล็กที่เขาต้มแล้วที่เขาซื้อมาจากตลาดคำให้หมู่บ้านพี่น้อง ผักขี้เหล็กใส่ลงไปแล้วนะเพียบเธอมาถ่ายใกล้ๆให้ FC เห็นนี่นี่ เอาถ่ายให้ FC เห็นเลยนี่มาดูนี่ถ่ายใกล้ๆดิลูกมาซูมใกล้ๆนี่ยับมาซื้อพี่
ส้มเนี่ย
นี่ มาที่นี่แม่น้องติดตามด้วยหมากแข้งเด้อพี่น้อง
อะไรคือหมากแข้งครับ
หมากแข้งก็คือมะเขือพวง
อ๋อ
ใส่มะเขือพวงไปด้วยนะคะใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปเลยนี่พี่น้อง ใส่ลงไปเลย เดี๋ยวรออีกสักพักหนึ่งเด้อพี่น้อง ให้บักแข้งมันสุกจักหน่อยก่อน บักแข้งมันต้องสุก ให้มันไปเปื่อยแบบว่าให้มันสุกดีๆจักหน่อยหรอกเฮาจังสิเอาผักลงถ้าเอาผักลงก็คือ ปิดฝาแล้วก็ กินได้เลยพี่น้อง นี่มันเริ่มเดือดแล้ว
กินออกแล้วแม่
กินหอมไปลูก
หอมมันก็แซ่บ
หอมแล้วเนาะ อ่ะสิ่งหนึ่งที่เราจะขาดไม่ได้นะคะ ใบมะกรูดนะคะเอาดับกลิ่นหนังงัว
อืม
ให้มันหอมบ่ให้มันคาว
จังบะข้าวเนาะ
ใช่ค่ะนี่ใส่ลงไปเลย บัดนี้เขาก็สิใส่ผักซีลาว ต้นหอมหัวหอมที่เขาเตรียมไว้หั่นไว้นี่ค่ะพี่น้องนี่ ใส่ลงไปเลยนี่ ใส่ลงไปเลยพี่น้อง ใส่ผักหลายๆนอกจากผักขี้เหล็กแล้วเนาะเขาก็ใส่ หลบปิดฝานี่ก็คือเป็นอันเสร็จแล้วเด้พี่น้องนี่ แป๊บเดียวเด้พี่น้องมันหยุบจากหน่อยกันเด้อ
เป็นสมุนไพรของมันแม่
เป็นสมุนไพรแม่น้องมากแบบว่า ผักใส่ผักเยอะๆบ่แม่นว่าแจงผักขี้เหล็กมีแต่ผักขี้เหล็กได้พี่น้อง ผักซีลาวเฮาก็ใส่ลงไปพี่น้องเอ้ยบักแข้งก็ใส่ลงไป ใส่ผักเป็นแบบสมุนไพรเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้สุดท้ายเลยเด้อพี่น้องนี่ ผักอีตู่
อืม
หรือใบแมงลัก <laughs> บางคนสิว่าผักอีตู่คือหยังใบแมงลักเด้อ ปึ๊บ จบกระบวนการเลยเด้อพี่น้องมัน ป๊าดแจงผักขี้เหล็กแหม เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง ผู้ใดอยากนะแม่น้องพูดนะ ผู้ใดอยากนะแม่น้องพี่ เป็นอันว่า เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวไปรอกินกันนะคะทุกคน อย่าเป็นตาแซ่บบ่พี่น้องมา
เป็นแต่นัวเนาะ
โอ้ยเบิ่ง เดี๋ยวรอกิน เดี๋ยวไปรอกินว่ามื้อนี้นอกจาก แกงผักขี้เหล็กแล้วแม่น้องมีหยังกินแน่เดี๋ยวไปดูกันคลิปต่อไปจ้า แกงผักขี้เหล็กใส่ภาพยนตร์โคนะคะ อันนี้ล่ะแกงขี้เหล็กใส่ภาพยนตร์โคของแท้พี่น้องรอชิมต่อไปจ้า